สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดีก็จะพามาย้ายต้นบอนไซมะพร้าวนะคะ ก็คือจะย้าย จากกระถางเล็กนะ ไปลงกระถางใหญ่นะคะ ก็จะเป็นต้นนี้นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองทั้งกาบแล้วก็ทั้งใบนะคะ สังเกตเลยว่าจะบอกว่า พวกไม้แปลกไม้สีแปลกๆนะเลี้ยงค่อนข้างจะยากเนาะ แล้วก็สังเกตว่าใบเนี่ยจะไหม้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรวอร์มแดดอุ่นแดดนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าไม้แปลก สีตัวเนี้ยค่ะ ของเขาก็จะไม่เหมือน ไม้ทั่วๆไปเนาะทีนี้การผลิตแสงการรับแสงการอะไรอย่างเงี้ยคลอโรฟิลล์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างจากไม้ทั่วๆไป ตรงนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะต้องคอยดูแลทนุถนอมนิดนึงนะคะ ดูแลค่อนข้างยากค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เลยเปลี่ยนกระถางดีกว่า ลงกระถางใหญ่ดีกว่านะคะ เพราะว่าตั้งใจ อยากสร้างลำต้นแล้วก็ เร่งให้เขาออกใบจริงนะคะ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็จะมาทำการตกแต่ง ในส่วนของใบเขานะคะ เห็นไหมตรงนี้ วอร์มแดด แล้วใบก็จะไหม้ เห็นไหมคะ ซึ่งไม้แปลก สีของมะพร้าวเนี่ย ก็จากที่เลี้ยงมาหลายๆสีไม่ว่าจะเป็นแม่ชีสีขาวสีเหลืองสีทองอะไรพวกนี้หรือรวมไปถึงสีพวกหยกอะไรพวกนี้ค่ะ ใบค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟค่อนข้างที่จะอ่อนแอค่อนข้างที่จะไวต่อแสงค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะไหม้ค่ะ ก็สำหรับมือใหม่ที่เลี้ยงไปก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะว่าเพื่อนดีก็ เอาไปแล้วก็เฮ้ยตกใจมากๆเลยนะคะพอใบเขาเริ่มไหม้นะ ก็พยายามวอร์มแดดค่ะ พยายามทำให้เขาแข็งแรงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ดีจะย้ายเลยนะคะ ก็ส่วนผสมของดีก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีเหมือนทุกๆครั้งที่เคยพูดไปนะคะ ก็จะมีดินก้ามปูค่ะ ผสมกับตัว ขุยมะพร้าวนี่นะคะ ขุยมะพร้าวตรงนี้นะคะ โอเค นะมดกัดอีกแล้วอะเป็นอะไรกับมดมากไหมเนี่ย โอเค ทำการย้ายเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นอยู่เนาะ อ๋อ ไม่เห็นแล้ว โอเค ต้องตรงนี้ถึงเห็นนะ โอเคค่ะ ก็ผสมคลุกเคล้ากันไปค่ะ แล้วก็ตักใส่กระถาง นะคะ รอบนี้ดี้ตั้งใจว่าดี้จะฝังน้องลงไปเลยนะคะ เพราะดี้ต้องการให้เขาใหญ่ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะ พอดีดี้เป็นคนที่อัดคนเดียวถ่ายคนเดียว นะคะ ก็จะมีบาง คลิปที่หลุดเฟรมไปบ้างนะคะ ก็จะมีเอาไปวอร์มแดดบ้าง แล้วก็จะวางไว้ในที่ร่มนะคะ วอร์มแดดเรื่อยๆค่ะ ให้เขาแข็งแรงเนาะ ฝังไปเลยนะคะ ยังไม่โชว์กะลานะจ๊ะ ยังคงไม่โชว์กะลาค่ะ ขอแบบ บำรุงให้เขาได้เต็มที่ก่อน เอาให้รอดก่อนแหละ อย่างที่ดี้เคยบอก เวลาปลูกต้นไม้เอาให้รอดก่อนจะเล่นอะไรค่อยว่ากัน โอเคค่ะ หลังจากนี้ปุ๊บก็เดี๋ยวรดน้ำแล้วเดี๋ยวดี้จะมาอัดต่อนะคะ จะทำการเล็มนะคะ โอเค เดี๋ยวขอรดน้ำก่อน ก็เหมือนเดิมค่ะ เวลารดน้ำก็ระวังโดนยอดเนาะ ต้องระวังทุกๆขั้นตอนจริงๆ ว้าย โอเคค่ะ รดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ขอดูกล้องแป๊บหนึ่ง ถ้าจะให้เพื่อนๆเห็นดีต้องนี้นะ อย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวนะ ฉันก็ลำบากเหลือเกินเวลาจะอัดคลิป <laughs> ไม่มีผู้ช่วยใดๆ ผู้ช่วยก็เป็นเบบีอยู่ยังช่วยได้ไม่ค่อยเต็มร้อย นะคะ เห็นไหมคะอาจจะเอียงนิดนึงแล้วนะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาต หาทำเล นะคะโอเค เห็นแล้วเนาะโอเคนะคะมุมนี้ได้เรื่องอยู่ โอเคโอเคค่ะได้เรื่องนะ โอเคค่ะ แล้วก็ หลังจากนี้ดี้จะทำการตัดนะคะตัดในส่วนที่ไม่ออก เล็มมาค่ะใช้คำว่าเล็มละกันเนาะ เล็มออกไปแล้วกันค่ะ นะคะ เล็ม โอเคค่ะเปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เฝ้าดูแลเฝ้าบำรุงกันต่อไปนะคะ โอเคนะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ